สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากสอบ กลางภาคเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเรียนไฟฟ้าเคมีกันต่อนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรารู้จัก ปฏิกิริยารีดอกไปแล้วนะคะ ว่าประกอบด้วยปฏิกิริยาออกซิเดชันรีดักชัน นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับสารละลายโลหะไอออนนะคะ ก็มีการเกิดออกซิเดชันรีดักชันหรือเกิดปฏิกิริยารีดอกนั่นเอง นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ ระหว่างโลหะแมกนีเซียมนะคะ โลหะแมกนีเซียม นะคะ เราจะมาดูปฏิกิริยาระหว่างโลหะแมกนีเซียมกับสารละลาย copper 2 ซัลเฟตนะคะ ซึ่งจะแตกตัวให้ copper 2 ไอออน ถ้าเราจุ่มชิ้นโลหะแมกนีเซียมลงในสารละลาย copper 2 ซัลเฟต ผลการทดลองจะเป็นอย่างไรนะคะ เราพบว่าแมกนีเซียมจะเกิดการสึกกร่อนนะคะ ชิ้นของโลหะแมกนีเซียมเนี่ยค่ะจะเกิดการสึกกร่อนนะคะ แล้วสีของสารละลายในบีกเกอร์นี้นะคะก็จะจางลง และมีสารสีน้ำตาลแดงมาเกาะที่ชิ้นโลหะนะคะ จากผลการทดลองนี้นะคะ ก็แสดงว่าแมกนีเซียมเนี่ยถ้าเกิดการสึกกร่อนแสดงว่าแมกนีเซียมมีการให้อิเล็กตรอนนะคะ จึงเกิดการสึกกร่อน นะคะ ส่วนสารละลายที่มันสีจางลงแสดงว่า copper 2 เนี่ยมันลดน้อยลงนะคะ แต่ว่าเขารับอิเล็กตรอน นะคะ แล้วทำให้ copper 2 ไอออนเนี่ยน้อยลงนะคะ เราก็จะมาเขียนสมการนะคะ ที่มีการให้อิเล็กตรอนและการรับอิเล็กตรอน นะคะ จะเขียนได้ดังนี้นะคะ แมกนีเซียมจำได้ใช่ไหมคะว่าปฏิกิริยานี้คือปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นเอง นะคะ โลหะแมกนีเซียมนะคะ ตัวนี้นะคะ จ่ายอิเล็กตรอนกลายเป็นแมกนีเซียม2ไอออนนะคะ บวก2อิเล็กตรอน นะคะ เมื่อจ่ายอิเล็กตรอนนะคะ เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ เลขออกซิเดชันของแมกนีเซียมก็จะเพิ่มขึ้นจาก0ใช่ไหมคะ อันนี้เป็น0แล้วก็เพิ่มเป็นบวก2นะคะ ตัวที่จ่ายอิเล็กตรอนนะคะ แมกนีเซียมเนี้ยเราก็จะเรียกว่าตัว reduce นะคะ ต่อไปมาดูปฏิกิริยา reduction กันบ้างนะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ copper 2 ion นะคะ ก็จะมารับอิเล็กตรอน และกลายเป็นโลหะ copper นะคะ ก็คือสารสีน้ำตาลแดงที่มาเกาะที่ชิ้นแมกนีเซียมนั่นเอง นะคะ ปฏิกิริยานี้ก็คือปฏิกิริยา reduction นะคะ มีทั้ง oxidation และ reduction ฉะนั้นเราจะสามารถที่จะเขียนปฏิกิริยา redox นะคะ ก็คือการรวมนะคะ รวมอันนี้ค่ะ oxidation แล้วก็ reduction เข้าด้วยกัน และสามารถระบุได้ว่าตัวใดเป็นตัว oxidize ก็คือรับอิเล็กตรอน และตัวใดเป็นตัว reduce ก็คือตัวจ่ายอิเล็กตรอนนั่นเอง นะคะเรามาเขียนสมการ redox นะคะ เราก็จะเขียนได้ดังนี้นะคะ แมกนีเซียมนะคะ บวก copper 2 ion นะคะ ได้แมกนีเซียม 2 ไอออนและบวกโลหะ copper นะคะ โดยตัวที่ เป็นตัวรับอิเล็กตรอนนะคะก็คือ copper 2 ion ตัวนี้นะคะมารับอิเล็กตรอน ส่วนตัวที่จ่ายหรือเราเรียกว่าตัว reduce ก็คือนี่นั่นเองโลหะจ่ายค่ะแมกนีเซียมจ่าย นะคะ เห็นเนาะปฏิกิริยาก็ไม่ยากนะคะเพราะว่านักเรียนได้เรียน ปฏิกิริยารีดอกหรือสมการรีดอกไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูถ้า เปลี่ยนการทดลองเราไม่เอาโลหะแมกนีเซียมตรงนี้นะคะเราสลับกันว่าเอ๊ะถ้าเราเอา ทองแดงหรือโลหะ copper เนี่ยจุ่มลงในสารละลายแมกนีเซียมซัลเฟตบ้างอะจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ถ้าเปลี่ยนเอาชิ้นโลหะ copper นะคะจุ่มลงในสารละลายแมกนีเซียมซัลเฟตนะคะ ซึ่งจะแตกตัวให้แมกนีเซียม2ไอออนนั่นเอง ผลการทดลองจะเป็นยังไงนะจะเหมือนกับเมื่อกี้ไหมนะคะเราพบว่ามันไม่เกิดปฏิกิริยาค่ะ แสดงว่าโลหะ copper เนี้ยก็จะไม่สึกกร่อนใดๆนะคะสารละลายก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือไม่มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนะคะ การไม่เกิดปฏิกิริยาก็คือแสดงว่า copper เนี่ยโลหะ copper ไม่ให้อิเล็กตรอนนะคะ โลหะ copper ไม่ให้อิเล็กตรอน นะคะฉะนั้นแมกนีเซียม2ไอออนก็จะไม่ได้มารับอิเล็กตรอนจึงไม่เกิดปฏิกิริยา งั้นเราพบว่าถ้าเปรียบเทียบกับการทดลองอันเมื่อกี้เนี่ยนะคะเราก็จะพบว่าตอนที่จุ่มแมกนีเซียมลงไปในสารละลาย copper มันเกิดใช่ไหมคะแสดงว่าแมกนีเซียมนะให้อิเล็กตรอน ได้ดีกว่าโลหะ copper นะคะถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของการให้อิเล็กตรอน นะคะในขณะเดียวกันในการรับอิเล็กตรอนเราก็พบว่า copper 2 ไอออนเนี่ยรับอิเล็กตรอน ได้ดีกว่าแมกนีเซียม2ไอออนนะคะ เปรียบเทียบความสามารถนะคะในการให้อิเล็กตรอนของโลหะนะคะระหว่างแมกนีเซียมกับ copper ก็จะเปรียบเทียบได้ดังนี้นะคะ เราก็พบว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการจ่ายอิเล็กตรอน หรือการเป็นตัว reduce นะคะแมกนีเซียมก็จะจ่ายอิเล็กตรอนได้เก่งกว่าโลหะ copper นะคะ แมกนีเซียมจะจ่ายอิเล็กตรอนได้ดีเก่งกว่าโลหะ copper มาดูการเปรียบเทียบความสามารถในการรับบ้างนะคะ ถ้าในการรับอิเล็กตรอนหรือการเป็นตัวออกซิไดซ์ใช่ไหมคะ รับอิเล็กตรอน ก็จะเป็นไอออนของโลหะมารับอิเล็กตรอน ใครเก่งกว่ากันระหว่างแมกนีเซียม two ion กับ copper two ion นะคะ เราก็พบว่า copper two ion เนี่ยแหละค่ะ จะรับอิเล็กตรอนได้เก่งกว่าแมกนีเซียม two ion นะคะ เนาะนั่นหมายความว่า มันจะมีความสามารถนะคะในการให้และรับอิเล็กตรอนนะคะของโลหะ และสารละลายของโลหะที่แตกต่างกันนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะ ถ้าจุ่มอลูมิเนียมลงในสารละลายซิงค์ซัลเฟต และเกิดการเปลี่ยนแปลงดังนี้นะคะ เกิดผลึกสีเทาเข้มเกาะที่แผ่นอลูมิเนียม เคาะออกพบว่าอลูมิเนียมกร่อนนะคะ ถ้าอลูมิเนียมกร่อนแสดงว่าต้องมีการจ่ายอิเล็กตรอนแน่เลยนะคะ มาดูนะคะ จุ่มอลูมิเนียมลงในสารละลายซิงค์ซัลเฟตนะคะ จาก ปฏิกิริยาที่โจทย์ให้มานะคะ และผลการทดลองที่โจทย์ให้มานะคะ เราจะสามารถเขียนสมการต่างๆ หรือระบุนะคะ ตัวออกซิไดซ์ตัวรีดิวได้อย่างไร เรามาดูกันนะคะ ถ้าจุ่มอลูมิเนียมลงในสารละลายซิงค์ซัลเฟต แล้วอลูมิเนียมกร่อนแสดงว่าอลูมิเนียมนี่แหละจะเป็นตัวที่เกิดปฏิกิริยา ออกซิเดชันนะคะ อลูมิเนียมจะจ่ายอิเล็กตรอนค่ะ อลูมิเนียมอยู่ในหมู่ 3A ใช่ไหมคะ ก็จะจ่ายอิเล็กตรอนกลายเป็นอลูมิเนียม three ion แล้วก็บวก 3 อิเล็กตรอนนะคะ แล้วใครมารับอิเล็กตรอนที่อลูมิเนียมจ่าย เราก็ดูในบีกเกอร์นี้มีสารละลายของซิงค์ two ion นะคะ งั้นตัวที่จะมารับอิเล็กตรอนที่อลูมิเนียมจ่ายก็คือซิงค์ two ion นะคะซิงค์ two ion มารับอิเล็กตรอน ก็กลายเป็นโลหะซิงค์นะคะ ก็คือจากผลการทดลองก็คืออันนี้ค่ะ เกิดผลึกสีเทาเข้มเกาะที่ชิ้นโลหะอลูมิเนียม ไอ้สีเทาเข้มเนี่ยก็คือใครคะ สังกะสีนั่นเองหรือซิงค์นะคะ รวมปฏิกิริยาค่ะ ออกซิเดชันและรีดักชันนี้เรายังไม่สามารถรวมกันได้เลยนะคะ เราจะต้องทำให้อิเล็กตรอนที่จ่ายนะคะ กับอิเล็กตรอนที่รับเนี่ยเท่ากันนะคะ โดย สมการแรกออกซิเดชันเราต้องคูณ 2 เพื่อให้เป็น 6 อิเล็กตรอน ส่วนสมการล่างเราต้องคูณ 3 นะคะ เพื่อให้เป็น 6 อิเล็กตรอนเช่นเดียวกัน หรือพูดง่ายๆก็คือจ่าย 6 รับ 6 นะคะ ก็จะเป็นสมการรีดอกที่สมบูรณ์นะคะ ถ้าคูณ 2 เราก็คิดไว้ในใจว่าถ้าสมการออกซิเดชันคูณ 2 นะคะ แสดงว่าหน้าอลูมิเนียมจะเป็นเลข 2 เมื่อไหร่เราเขียนอลูมิเนียมเราต้องเติมเลข 2 นะคะ ส่วนสมการ reduction มันคูณ 3 นะคะงั้นเมื่อไรที่เราเขียนสมการ redox เราจะต้องเติม 3 นะคะหน้า zinc นะคะ เพราะว่าคูณ 3 โอเคเนาะระบุตัว oxidize ตัว reduce ค่ะ ตัว oxidize ก็คือตัวรับอิเล็กตรอนนะคะ zinc 2 ไอออนนะคะเป็นตัวรับอิเล็กตรอน ส่วนตัวที่จ่ายอิเล็กตรอนก็คือโลหะอลูมิเนียมนั่นเองนะคะ ถ้าเราจะเปรียบเทียบความสามารถในเรื่องของการชิงอิเล็กตรอน ชิงอิเล็กตรอนก็คือ ใครรับเก่งนะคะถ้าจะเปรียบเทียบระหว่าง zinc กับอลูมิเนียมนั่นเองในการทดลองนี้มีโลหะ2ชนิดใช่ไหมคะถ้าเราจะเปรียบเทียบว่าใครรับอิเล็กตรอนเก่งกันกว่ากันระหว่าง zinc กับอลูมิเนียมเราก็พบว่า zinc 2 ไอออนเนี่ยค่ะจะรับอิเล็กตรอนเก่งกว่าอลูมิเนียม 3 ไอออนนะคะ เวลาที่จะรับอิเล็กตรอนหรือชิงอิเล็กตรอนมันจะอยู่ในรูปของโลหะไอออนนะคะแต่ถ้าเป็นความสามารถในการเป็นตัว reduce การจ่ายนั่นเองเราพบว่าอลูมิเนียมเนี่ยเขาจะจ่ายอิเล็กตรอนเก่งกว่า zinc นะคะ ที่มาเปรียบเทียบกันก็จะชี้เห็นว่า ถ้าสมมติกลับกัน นะคะถ้าในสารละลายในบีกเกอร์เนี้ยสารละลายในบีกเกอร์นี้นะคะเป็นสารละลายของอลูมิเนียมและนักเรียนจุ่ม zinc ลงไปนะคะมันจะไม่เกิดปฏิกิริยาค่ะ นะคะเพราะว่า zinc ก็จะไม่จ่ายอิเล็กตรอนโลหะ zinc จะไม่จ่าย นะคะเพราะว่าเขามีความสามารถในการจ่ายสู้อลูมิเนียมไม่ได้หรอกนะคะ เห็นเนาะถ้ากลับกันก็จะไม่เกิดปฏิกิริยานั่นเอง มาดูตัวอย่างที่2ค่ะ นะคะเมื่อจุ่มโครเมียมลงในสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะคะเกิดปฏิกิริยาหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงดังนี้นะคะเอาละ Cr กร่อนค่ะนะคะ แล้วก็สารละลายจากไม่มีสีเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วมีฟองแก๊สเกิดขึ้นนะคะ โอเคนะคะจุ่ม สารละลายจุ่ม โลหะโครเมียมนะคะลงในสารละลาย ของกรดก็จะแตกตัวให้ H บวกนะคะ แสดงว่ามีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นแสดงว่าโลหะเนี่ยค่ะ Cr เนี่ยต้องได้จ่ายอิเล็กตรอนแน่เลยเราจะเขียนสมการได้ว่าอย่างไรนะคะ เรามาฝึกเขียนสมการต่างๆกันนะคะสมการในการจ่ายอิเล็กตรอน แน่นอนเลยว่า Cr กร่อนนะคะแสดงว่าโครเมียมจะจ่ายอิเล็กตรอนแล้วกลายเป็นโครเมียม 2 ไอออนนะคะบวก2อิเล็กตรอนนี่นะคะ เห็นเนาะโลหะจ่ายอิเล็กตรอนเอ๊ะแล้วใครมารับอิเล็กตรอนล่ะในปฏิกิริยา reduction นะคะสารละลายในบีกเกอร์มี H บวกค่ะ โปรตอนนั่นเอง นะคะ ก็จะมารับอิเล็กตรอน นะคะ ไอออน ของกรดก็จะมารับอิเล็กตรอนแล้วก็กลายเป็นก๊าซไฮโดรเจนเกิดขึ้นก็นี่ ที่ปรากฏในผลการทดลองนั่นเองเขาบอกว่าเกิดฟองก๊าซไม่มีสีก็คือก๊าซไฮโดรเจนตัวนี้ละค่ะ นะคะ รวมสมการค่ะ สมการออกซิเดชันและรีดักชันอิเล็กตรอนเท่ากันแล้วนะคะ2อิเล็กตรอน2อิเล็กตรอน งั้นเราก็รวมกันได้เลยค่ะ ก็รวมสมการ เป็นสมการรีดอกได้ว่าโครเมียมนะคะ บวก 2H บวกนะคะ จะกลายเป็นโครเมียม2ไอออนนะคะบวกก๊าซไฮโดรเจนนะคะ ก็คือที่สารละลายจะไม่มีสีกรดมันไม่มีสีนะคะจะเป็นสีฟ้า นะคะเพราะว่ามันเกิดโครเมียม2ไอออนขึ้นจะมีสีฟ้านะคะแล้วที่มีฟองก๊าซก็คือมันเกิดก๊าซไฮโดรเจนนะคะ ตัวออกซิไดซ์ก็คือ ตัวที่จ่ายอิเล็กตรอนโลหะจ่ายนะคะแล้วตัวที่มารับอิเล็กตรอนก็คือ H บวกมารับอิเล็กตรอนนะคะ ความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนนะคะ ของทั้งสองตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกันเราก็พบว่า H บวกเนี่ยจะถ้า H บวกเจอกับ โครเมียม2ไอออน H บวกก็สามารถที่จะชิงอิเล็กตรอนได้ดีกว่าไอออนของโลหะนะคะแล้วถ้าในเรื่องของการจ่ายต้องไว้ใจเลยว่าโลหะเนี่ยจะจ่ายอิเล็กตรอนเก่งกว่านะคะ โครเมียมก็จะจ่ายอิเล็กตรอนเก่งกว่าก๊าซไฮโดรเจนนะคะ มาดูตัวอย่างที่3กันนะคะ ตัวอย่างที่3เป็นการจุ่ม โลหะนะคะ ลงไปในไอออนของโลหะดังภาพนะคะ อันนี้ก็ต้องคิดวิเคราะห์กันนิดนึงนะคะถ้าสมมติเราทดลองจุ่มโลหะ A ลงในสารละลาย B2 บวกนะคะ จุ่มโลหะ D ลงในสารละลาย B2 บวกนะคะ มีการทดลองอยู่ทั้งหมด4การทดลองนะคะ แล้วให้นักเรียนเปรียบเทียบนะคะความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์นะคะแล้วก็เปรียบเทียบความสามารถเป็นการเป็นตัวรีดิวนะคะออกซิไดซ์คืออันไหนรับอิเล็กตรอนเก่งนะคะรีดิวก็คือใครจ่ายเก่งกว่ากันเปรียบเทียบนั่นเองนะคะเรามาเริ่มพิจารณาทีละบีเกอร์นะคะ จุ่ม A ลงในสารละลาย B2 บวกเขาบอกเกิดปฏิกิริยานะคะถ้าเกิดปฏิกิริยาแสดงว่า A จะต้องจ่ายอิเล็กตรอนให้ B ใช่ไหมคะ A ต้องจ่ายอิเล็กตรอนให้ B A เนี่ยก็จะสึกกร่อนนะคะแผ่นของ A เนี่ยก็จะสึกกร่อนไปนะคะจ่ายอิเล็กตรอนให้ B อาจารย์จะ เขียนง่ายๆว่าอ๋อแสดงว่า B เนี่ยจะเก่งกว่า A นะคะ B รับอิเล็กตรอนได้เก่งกว่า A A จะจ่ายA กับ B เจอกันเนี่ย A จะจ่ายอิเล็กตรอนนะคะ ในรูปต่อมาจุ่ม D dog ลงไปในสารละลาย B 2บวกเราก็พบว่าเกิดปฏิกิริยานะคะแต่ว่า D ก็จ่ายอิเล็กตรอนนะคะ B เนี่ยก็จะรับอิเล็กตรอนเก่งกว่า B ก็จะเก่งกว่า D นะคะประมาณนั้น นะคะ อีกรูปหนึ่ง C ค่ะจุ่ม C ลงไปในสารละลาย D 2บวก ก็ปรากฏว่าเกิดปฏิกิริยาแสดงว่า เจอกัน C ก็ต้องกร่อนนะคะ ก็ต้องเกิดการสึกกร่อน นะคะแสดงว่า D เนี่ย ก็จะรับอิเล็กตรอนเนี่ยเก่งกว่า C นะคะ เก่งกว่า C นะคะอันสุดท้ายไม่เกิดปฏิกิริยาเมื่อจุ่ม A ลงในสารละลาย D 2บวก นะคะไม่เกิด ถ้าจุ่ม A ลงใน D 2บวกนะคะ จะไม่เกิดปฏิกิริยาแสดงว่าแผ่น A เนี่ยจะไม่สึกกร่อนค่ะ A จะไม่จ่ายอิเล็กตรอนแสดงว่านะคะ A เนี่ยจะเก่งกว่า D คือ A ไม่จ่ายนะคะไม่จ่ายอิเล็กตรอนนะคะถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คือ A จะไม่จ่ายอิเล็กตรอนให้ D นะคะงั้น A เนี่ยจะเก่งกว่า D นะคะฉะนั้นเราพอเราวิเคราะห์ประมาณนี้นะคะเราก็เปรียบเทียบความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์ก่อนเลย นะคะว่าใครมีความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์ก็คือเจอกับใครก็ จะ เก่งกว่าหรือไม่จ่ายอิเล็กตรอนให้กับคนอื่นแต่จะเป็นตัวรับนะคะเราก็พิจารณาเห็นไหม A เก่งกว่า B B เนี่ยเก่งกว่า A B เก่งกว่า D นะคะแสดงว่า B เนี่ย เจอใครก็มักจะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนไม่จ่ายนะคะต่อมา A นะคะพิจารณา A A ก็จะเห็นว่า ใช่ไหม A ก็เก่งกว่า D และ D เก่งกว่า C งั้นลำดับจะประมาณนี้ใช่ไหมคะB 2บวกเนี่ยนะคะ จะมีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนเนี่ยมากที่สุดเลยเก่งกว่าคนอื่นตามด้วย A 2บวกในเรื่องของการรับอิเล็กตรอนนะคะ แล้ว D 2บวกนะคะตรงนี้นะ D เก่งกว่า C D 2บวกก็จะรับอิเล็กตรอนเก่งกว่า C 2บวก นะคะจากผลการทดลองทั้ง4บีกเกอร์นะคะก็สามารถเปรียบเทียบความเป็นตัวรับอิเล็กตรอนหรือตัวออกซิไดซ์ นะคะ 3.2 เปรียบเทียบความสามารถในตัว reduce นะคะ ความสามารถเป็นตัว reduce สังเกตนะคะ ถ้า C เนี่ย C 2บวกใช่ไหมคะ C รับอิเล็กตรอนไม่เก่ง แต่เขาก็จะจ่ายอิเล็กตรอนเก่งค่ะ เก่งที่สุดเลย นะคะ ก็จะเหมือนย้อนกลับของ ตัวไหน รับไม่เก่งก็จะจ่ายเก่งแล้วก็ C มากกว่า D dog นะคะ แล้วก็ D dog เนี่ยจ่ายเก่งกว่า A และ A ก็จ่ายเก่งกว่า B B เนี่ยเรื่องของการจ่ายอิเล็กตรอนไม่ยอมจ่ายให้ใครนะคะ งั้น B เนี่ยก็จะมีความสามารถในการ ให้อิเล็กตรอนน้อย แต่ชอบที่จะรับอิเล็กตรอนนะคะโอเคเนาะ ก็ต้องวิเคราะห์รูปภาพหรือวิเคราะห์ผลการทดลองกันสักนิดหนึ่ง ตัวอย่างที่ 4 นะคะ กำหนดข้อมูลให้ต่อไปนี้ นะคะ เป็นผลการทดลองนะคะ มีการทดลอง 3 การทดลองนะคะ ใส่ตะปูเหล็กลงในสารละลายนิกเกิลนะคะนิกเกิล two ซัลเฟตนิกเกิลซัลเฟตปรากฏว่าตะปูกร่อนนะคะ ถ้าตะปูเหล็กกร่อนแสดงว่าเกิดปฏิกิริยาใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่โลหะ นิกเกิลลงในสารละลายซิลเวอร์ ไนเตรต แล้วก็นิกเกิลกร่อนก็เกิดปฏิกิริยานะคะ ส่วนการทดลองที่ 3 เนี่ย ไม่เกิดปฏิกิริยา ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงแสดงว่านิกเกิลก็ไม่จ่ายอิเล็กตรอน นะคะ โลหะ นะคะ อันนี้ก็ไม่ซิน ไอออนก็ไม่ได้รับอิเล็กตรอนนะคะ แปลความหมายและระบุตัว reduce ตัว oxidize นะคะ นอกจากระบุแล้วเราก็จะต้องเปรียบเทียบว่าจากการทดลองนี้เราจะต้องสามารถเปรียบเทียบความสามารถในการ รับอิเล็กตรอนแล้วก็จ่ายอิเล็กตรอนของโลหะ ไอออน นิกเกิล ซิลเวอร์ที่มาเกี่ยวข้องกันนะคะโอเคเนาะเรามาเริ่มจากดูการทดลองที่ 1 ก่อนค่ะ แปลผลซิว่าใครเป็นตัว reduce ใครเป็นตัว oxidize นะคะ ตะปูกร่อนแสดงว่า Fe เนี่ยแหละค่ะเป็นตัว reduce จ่ายอิเล็กตรอนให้กับนิกเกิล2ไอออน นะคะนิกเกิล2ไอออนก็คือแตกตัวมาจากนิกเกิลซัลเฟตนั่นเองนะคะ การทดลองที่ 2 นิกเกิลกร่อน นิกเกิลเกิดการสึกกร่อนนะคะ แสดงว่านิกเกิลจ่ายอิเล็กตรอน แล้วซิลเวอร์ 1เนี่ยแหละค่ะมารับอิเล็กตรอน นะคะ ส่วนการทดลองที่ 3 ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แสดงว่านิกเกิลไม่จ่ายก็ไม่มีตัว reduce แล้วใครก็ไม่Fe ก็ไม่ได้มารับอิเล็กตรอน เพราะเขาไม่จ่ายก็ไม่รับนะคะ ตอนนี้จากอันนี้เนี่ยแหละค่ะ เราจะต้องมาเปรียบเทียบให้ได้ว่า เอ๊ะ ใคร ไอออนของโลหะใดน่ารับอิเล็กตรอนได้เก่งที่สุด นะคะไปเจอใครใครก็ต้องจ่ายอิเล็กตรอนให้เขานะคะ คำตอบก็คือ silver นะคะ silver one ion นั่นเองนะคะ มีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนนะคะเก่งกว่านิกเกิล2ไอออนนะคะและเก่งกว่าไอออน2ไอออนนะคะตามลำดับอย่างนี้เลยนะคะ silver เนี่ยเวลาเจอกับนิกเกิลเห็นไหมคะนิกเกิลจะต้องจ่ายให้กับ silver นะคะ ส่วนนิกเกิลเองนะคะเวลาเจอกับ ไอออนนะคะสังเกตเนาะเหล็ก Fe ก็ต้องจ่ายให้นะคะนั้นความสามารถในการรับของนิกเกิล2เนี่ยก็จะเก่งกว่า นะคะในทางกลับกันถ้าพิจารณา ตัว reduce นะคะ ตัว reduce ก็ เราจะพบว่าโลหะเนี่ยค่ะ นะคะเห็นไหมคะ Fe เหล็กเนี่ยแหละค่ะ เมื่อเจอกับไอออนของนิกเกิลก็ต้องจ่ายให้กับนิกเกิล2นะคะแต่ว่าความสามารถในการจ่ายต้องไว้ใจเขาเลยนะพอเปรียบเทียบกัน3ตัวเนี่ยนะคะ และรองลงมาก็คือนิกเกิลเพราะว่านิกเกิลเนี่ยเวลาเจอกับ silver ion ก็ต้องจ่ายให้ silver ion ส่วน silver เองนะคะก็จะ ไม่จ่ายให้กับ ทั้ง นิกเกิลแล้วก็ทั้งไอออนนะคะ งั้นเปรียบเทียบความสามารถในการเป็นตัว reduce ในการจ่าย ก็ต้องบอกว่า 3 ตัวนี้นะคะ Fe จ่ายเก่งนะคะและถ้าเปรียบเทียบการเป็นตัวออกซิไดซ์หรือการรับอิเล็กตรอนก็ต้องบอกว่า Silver 1 รับอิเล็กตรอนเก่งสุดในบรรดาทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ตัวอย่างที่ 5 นะคะ เป็นตัวอย่างสุดท้าย มีตารางให้นักเรียนได้วิเคราะห์นะคะ เป็นปฏิกิริยาระหว่างโลหะ A B C D นะคะ ถ้าเราให้เขาจุ่มหรือทำปฏิกิริยากับ A 2 ion B 2 ion C 2 ion D 2 ion นะคะ ผลการทดลองดังตารางค่ะ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ แสดงว่ามีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเครื่องหมายลบแสดงว่าไม่มีปฏิกิริยา นะคะ จากการทดลองในตารางนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์นะคะ ใครรับอิเล็กตรอนเก่งสุดนะคะ ไอออนของโลหะใดนะคะ และ 5.2 เรียงลำดับความสามารถการเป็นตัว reduce ก็คือตัวที่จ่ายอิเล็กตรอนนะคะ โลหะไหน เวลาตัวจ่ายอิเล็กตรอนก็มองมาที่โลหะนะคะโลหะไหน A B C D อันไหนจ่ายอิเล็กตรอนเก่งสุดโอเคนะเรามาเริ่มพิจารณากันเลยเราจะมาหาตัวที่มีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนหรือตัวออกซิไดซ์นะคะดูที่ A 2บวกก่อนค่ะ หรือ A2 ไอออนนะคะจะเห็นว่า ถ้าจุ่มโลหะ D ใช่ไหมคะ ถึงจะเกิดปฏิกิริยาแสดงว่า D ก็จะจ่ายอิเล็กตรอนให้แต่ถ้าจุ่มในโลหะ A เอา A มาจุ่มใน A 2บวกนะคะไม่เกิดนะคะอันนี้นะคะไม่เกิดปฏิกิริยาไม่เกิดปฏิกิริยาแล้วก็ไม่เกิด นะคะ ส่วนสารละลาย B 2บวกเราพบว่าเมื่อจุ่มโลหะ A A ก็จะจ่ายอิเล็กตรอนให้ B 2บวกเนาะ ถ้า จุ่ม C โลหะ C ก็จะจ่ายอิเล็กตรอนให้เกิดปฏิกิริยากลุ่ม D D ก็จ่ายให้ โลหะทุกตัวเลยยกเว้นตัวมันเองใช่ไหมคะก็จะจ่ายอิเล็กตรอนให้ B 2บวกนะคะแสดงว่า B 2บวกเป็นไงคะ มีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนดีจังเลยมาดู C 2บวกหรือ C2 ไอออนบ้างนะคะโลหะ A จ่ายให้ D จ่ายให้จะเห็นว่ามีเครื่องหมายบวกอยู่2ที่ใช่ไหมคะส่วน D2 ไอออนไม่มีโลหะไหนจ่ายอิเล็กตรอนให้เขาเลยไหมตลอดแนวเนี้ยค่ะมองลงมาอย่างนี้นะคะไม่เกิดปฏิกิริยาเลยนะคะงั้นแสดงว่า D 2บวกเนี่ยมีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นไงคะ แย่ที่สุดนั่นเองนะคะงั้นตัวที่เก่งที่สุดก็คือ B2 ไอออนนะคะรับอิเล็กตรอนเก่งสุด รองลงมาก็คือ C นะคะมีเกิดเครื่องหมายบวก2ที่อย่างนี้นะคะ2อันดับสุดท้ายคือ A ใช่ไหมคะมีปฏิกิริยาอยู่1ที่ตรงนี้ ส่วน D ไม่มีโลหะไหนจ่ายอิเล็กตรอนให้ D 2บวกเลยนะคะ ในทางกลับกันนะคะถ้าถามถึง ตัว reduce หรือตัวจ่ายอิเล็กตรอนนะคะโลหะเป็นตัวจ่ายใช่ไหมคะ A ระหว่าง A B A B C D นะโลหะไหนจ่ายอิเล็กตรอนเก่งสุด ก็มองนะคะ โลหะ A นะคะด้านบนใช่ไหมคะ จะมีเครื่องหมายบวกหรือเกิดปฏิกิริยาอยู่2ที่นี่คือยอมจ่ายให้กับ B 2บวกนะคะ B2 ไอออนและ C2 ไอออน ส่วน โลหะ B นะคะโลหะ B เป็นไงคะโลหะ B ถ้ามองแล้วไม่ จุ่มลงในสารละลายใดก็ไม่จ่ายอิเล็กตรอนเลยไม่ให้ นะคะแสดงว่าโลหะ B เป็นไงคะ ความสามารถในการเป็นตัว reduce จะต้องน้อยสุดแน่เลยเพราะเขาไม่จ่ายอิเล็กตรอนให้ใครเลยดูตามนี้นะคะ แล้วดูว่าตัวที่จ่ายอิเล็กตรอนเก่งสุดด่วนนี้ค่ะ D dog นะคะจะเห็นว่า จุ่มลงในสารละลายใดก็จะจ่ายอิเล็กตรอนให้นะคะงั้นลำดับมันก็กลับกันนั่นเองถ้าพูดถึงตัวที่ จ่ายอิเล็กตรอนเก่งสุดก็จะต้องเป็นโลหะ D นะคะรองมาก็จะเป็น A อันดับ 3 ก็คือ C ส่วน B โลหะ B ไม่ ชอบจ่ายอิเล็กตรอนนะคะความสามารถในการจ่ายอิเล็กตรอนน้อยสุด นะคะแต่ สารละลายไอออนของเขานะคะ B2 ไอออนเนี่ยก็จะรับอิเล็กตรอนเก่งสุด ถ้ารับเก่งก็จะจ่ายไม่เก่งนั่นเองนะคะจากตัวอย่างแล้วก็ที่ครูอธิบายมานะคะ ฝากนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะซึ่งมี2ข้อ นะคะ อยู่ในใบงานนะคะวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ